รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สนับสนุนรายการโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน บางจากพัฒนานวัตกรรมธุรกิจอย่างยั่งยืนไปกับสิ่งแวดล้อมและสังคม
Super Power จาก PTT Station
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ อัตราค่าไฟในขณะนี้นะคะก็คือเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมนะคะหน่วยละ4บาท70 สตางค์ถามว่ามันผ่านจุดที่แพงที่สุดหรือยัง ราคานี้ผ่านจุดที่ราคาสูงสุดไปแล้วค่ะค่าไฟงวดที่3 FT งวดที่3ก็คือกันยา ตุลาพฤศจิกาธันวาค่า FT จะมีโอกาสปรับลงได้ค่ะแต่จะเหลือหน่วยละเท่าไหร่ค่าไฟโดยรวมจะลงมาที่4บาทต้นๆได้ไหมก็ต้องดูราคาเชื้อเพลิงในช่วงเวลาใกล้ๆค่ะถ้าดูจากเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติในแหล่งเอราวัณนะคะจากอ่าวไทยจะเข้ามามากขึ้นค่ะกลางปีนี้เดือนกรกฎาคมนะคะจะอยู่ประมาณ400ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันปลายปี600เมษายนปีหน้านะคะ800ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันค่ะจะเห็นได้ว่าเชื้อเพลิงจากอ่าวไทยมีเข้ามาเพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะแต่ถ้ายังไม่พอเนี่ยก็จะนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า LNG จากต่างประเทศค่ะราคา LNG ณ เวลานี้ไม่สูงแล้วค่ะ LNG ต่ำที่สุดในรอบ 2 ปีค่ะอยู่แถวๆ10 ดอลลาร์ต่อล้าน BTU คำถามก็คือว่าราคา LNG นั้นจะต่ำแบบนี้ไปอีกนานไหม
ถ้าตามฤดูกาลนะกว่าจะดีดกลับมาก็ประมาณสักเดือน10เดือน11เลยครับก็คือเข้า
อ๋อ
ฤดูหนาว 2-3 เดือนนี้มันยังไม่มีอะไรที่จะทำให้ราคาดีดขึ้นไปได้สูงๆยังมองว่าไม่น่าจะเกิน15 ดอลลาร์ครับ
ค่ะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้แปลว่าต้นทุนเชื้อเพลิงในการไปคำนวณค่า FT ในงวดที่3ก็คือมีผลกับค่าไฟก็คือกันยาถึงธันวาคมต้นทุนจะ
ครับ
ต่ำแน่นอนขณะเดียวกันก็จะมีก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยจากแหล่งเอราวัณเนี่ยส่งเข้ามามากขึ้นก็แปลว่าต้นทุนการผลิตกระแสไฟฟ้าจะถูกลง
ครับ ก็ดี ครับ
FT ก็น่าจะมีการปรับลง
ครับใช่เลยครับคือต้องลงแล้วค่าไฟนี่ครับก็ถ้าจะต้องลงก็เชื่อมมาจากผลหลักคุณสร้อยฟ้าบอกหนึ่งเราผลิตได้มากขึ้นก็นำเข้าน้อยลงนี่ก็อีกดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่งก็คือที่นำเข้าเนี่ยถูกลง
ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะสภาพอากาศที่ร้อนจัดในช่วงที่ผ่านมานะคะหลายๆคนต้องเปิดแอร์ต้องเปิดเครื่องปรับอากาศนะคะทำให้การใช้กระแสไฟฟ้าทำสถิติใหม่ค่ะทะลุเกิน 34,000 เมกะวัตต์ไปแล้วในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมานะคะ 6 พฤษภาคม 2566 3 ทุ่ม 41 นาทีได้เกิดสถิติความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดของระบบไฟฟ้าหรือที่เรียกกันว่าพีคค่ะพีคใหม่นะคะอยู่ที่ 34,827 เมกะวัตต์ค่ะสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือสำนักงานกกพ.บอกว่า จากสภาวะอากาศร้อนมากค่าพีคใหม่อยู่ที่ 34,827 เมกะวัตต์สูงกว่าพีคเดิมเมื่อ 28 เมษายน 2565 ที่ 33,177 เมกะวัตต์ค่ะสำนักงานกกพ.นะคะก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะผู้ใช้ไฟร่วมกันประหยัดพลังงานใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะเพราะว่าการเรียกเก็บค่าไฟเนี่ยของประเทศไทยเป็นแบบอัตราก้าวหน้าค่ะคือยิ่งใช้ไฟฟ้าจำนวนหน่วยมากขึ้นก็จะถูกเรียกเก็บค่าไฟแพงขึ้นนั่นเองเรียกว่ายิ่งหน่วยเพิ่มขึ้นหน่วยที่เพิ่มขึ้นนั้นก็จะเสียค่าไฟต่อหน่วยแพงขึ้นนั่นเองค่ะเพื่อสะท้อนต้นทุนการผลิตกระแสไฟฟ้าที่สูงขึ้นจากกระบวนการผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยจะผลิตจากต้นทุนเชื้อเพลิงที่ราคาถูกก่อนเมื่อมีการใช้ไฟฟ้าสูงขึ้นก็ต้องมีการผลิตกระแสไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงที่มีต้นทุนสูงขึ้นนั่นเองค่ะวันนี้ 14 พฤษภาคม 2566 นะคะอย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะหลังจากเลือกตั้งแล้วมีรัฐบาลใหม่เราค่อยมาดูกันว่าพรรคการเมืองที่มีการหาเสียงว่าค่าไฟจะถูกลงค่าน้ำมันจะถูกลงแก๊สจะถูกลงจะใช้พลังงานสะอาดมากขึ้นจะส่งเสริมมากขึ้นจะเป็นจริงเป็นจังได้แค่ไหนค่ะ ท่านผู้ชมคะในยุคที่ค่าไฟแพงแบบนี้หลายหลายคนก็คิดวิธีว่าจะลดค่าใช้จ่ายด้านไฟฟ้าได้อย่างไรขณะเดียวกันนะคะมิจฉาชีพเขาก็หาช่องทางในการหลอกลวงว่าจะหลอกผู้ใช้ไฟได้อย่างไรมากันหลากหลายรูปแบบเลยค่ะอย่างเช่นอ้างว่าจะช่วยคุณนั้นประหยัดค่าไฟรายเดือนได้อ้างว่าจะช่วยแก้มิเตอร์หน้าบ้านคุณมิเตอร์บ้านคุณเนี่ยหมุนเร็วเกินไปไหมเจ้าหน้าที่จะเข้าไปดูให้นะคะแล้วก็ให้คุณนั้นโหลดแอปพลิเคชันต่างๆกดนั่นกดนี่หวังจะดูดเงินในบัญชีของคุณนะคะอย่าหลงเชื่อนะคะพามาอัปเดตกลโกงต่างๆนี้กับทางรองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาครองเกรียงศักดิ์ค่ะท่านรองคะอัปเดตให้ฟังหน่อยสิคะมาหลากหลายรูปแบบมากเลยมิจฉาชีพ
ปัจจุบันนี้ก็มาในรูปแบบใหม่นะครับมาปลอมแปลงแอปพลิเคชันอยู่บนมือถือนะครับที่ประชาชนดาวน์โหลดมาใช้ จากเดิมของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคใช้ชื่อแอปพลิเคชันว่า PA Smart Plus มาหลอกให้เป็น PA Smart Pro บอกว่ามีการอัพเวอร์ชันของแอปพลิเคชันนะครับ
ให้มันโปรขึ้นมาอีก
ให้เป็นโปรไปอีกครับที่จริงไม่มีนะครับ
ถ้ามีใครโทรมาชวนคุณเนี่ยให้เข้าไปที่แอปพลิเคชัน PEA Smart Pro นั่นคือมิจฉาชีพแน่นอน
แน่นอนครับไม่มีครับและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไม่มีโทรไปติดต่อหาท่าน
แสดงว่าใครที่โทรหาคุณนั่นคือมิจฉาชีพตั้งใจจะโกงคุณแน่นอน
ครับถ้าคุณไม่ติดต่อไปก่อนเราจะไม่ติดต่อไปหาคุณแน่นอน
ย้ำนะคะท่านผู้ชมคะโหลดแอปพลิเคชัน PEA Smart Plus ถ้าเป็น PEA Smart Pro นั่นคือของปลอมแน่นอนนะคะแต่ว่า Smart Plus โหลดยังไงคะ
ของ iOS ก็ให้โหลดจาก App Store นะครับถ้าเป็น Android ก็จะไปที่ Play Store หรือ Google Store เท่านั้นครับอันนี้คือช่องทางที่ดาวน์โหลดแอปที่ถูกต้องให้ไปคลิกลิงก์หรือให้ไปหน้าเว็บแล้วให้คลิกไม่มีครับ
พอเวลาค่าไฟแพงเนี่ยแต่ละเดือนจ่ายสูงขึ้นเนี่ยก็จะสงสัยว่าเอ๊ะมิเตอร์ที่บ้านเราเนี่ยมันหมุนเร็วผิดปกติหรือเปล่า เป็นช่องทางของมิจฉาชีพเลยใช่ปะ
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ประชาชนโดนกันเยอะมาก PEA ไม่มีหน้าที่ที่จะโทรไปหาประชาชนถ้าประชาชนเดือดร้อนประชาชนติดต่อมาเราไปช่วยครับ
ก็ต้องย้ำเลยนะถ้าเกิดใครมาบอกคุณว่ามิเตอร์บ้านคุณเนี่ยมันหมุนเร็วผมสามารถที่จะช่วยคุณได้แค่คุณ add ไลน์มารับรองคุณ add แป๊บเดียวเงินหมดบัญชีได้มิเตอร์จานหมุนที่เสาไฟฟ้าหน้าบ้านนะคะกำลังจะถูกเปลี่ยนเป็นมิเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเปลี่ยนให้ฟรีทุกครัวเรือนทั่วประเทศนะคะนี่แหละค่ะตรงนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่มิจฉาชีพไปหลอกลวงประชาชนว่าให้ add ไลน์แล้วจะได้เปลี่ยนมิเตอร์เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะคะช่วยประหยัดค่าไฟซึ่งถ้าเจอคนบอกกล่าวแบบนี้ให้ตั้งสมมติฐานได้เลยว่านี่คือมิจฉาชีพค่ะส่วนช่องทางไลน์ล่ะคะ
ช่องทางไลน์ก็มีหลอกลวงมาให้ add ไลน์นะครับไลน์ของ PEA ที่เป็น Official นะครับก็เป็น @PEA Thailand นะครับถ้าเป็นไลน์อื่นไม่ใช่ของ PEA ครับ
แล้วช่องทางไลน์เขาไปหลอกลวงยังไงล่ะคะ
ช่องทางไลน์ก็ให้มา add ไลน์ไปก่อนนะครับเราพอ add เสร็จปุ๊บเขาก็จะอาจจะให้กดลิงก์ซึ่งนโยบายของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ไม่มีให้กดลิงก์ผ่านทางไลน์
แล้วประชาชนทั่วไปเนี่ยควรจะต้องระมัดระวังตัวยังไงหรือมีข้อสังเกตยังไงเพื่อจะไม่ถูกหลอกคะ
Line Official นะครับก็จะเป็นตัวโลโก้ที่ Line ให้มาเท่านั้นนะครับ
เห็นล่าสุดนี้ หลอกถึงขั้นว่าเป็นพนักงานการไฟฟ้าด้วย
พนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยนะครับจะมีชุดเขาก็ปลอมเป็นมีชุดอีกเหมือนกัน
โอ้ชุดหาซื้อได้
ครับบัตรก็อาจจะปลอมได้นะครับพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะไปติดต่อหาท่านเนี่ยนะครับท่านต้องติดต่อไปหาเขาก่อนเขาถึงจะมาหาท่าน
ถ้าคุณอยู่เฉยๆที่บ้านแล้วมีคนโทรไปหาคุณแล้วบอกว่าเป็นพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะไปช่วยคุณลดค่าไฟ โดยที่คุณไม่ได้ติดต่อเข้าไปก่อนเลยเนี่ยสันนิษฐานไว้เลยว่านั่นคือตัวปลอมเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า
ครับสันนิษฐานไว้ก่อนเลยครับถ้าไม่แน่ใจโทรไปสอบถามการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคใกล้บ้านหรือไม่ก็ใช้ PEA Contact Center 1129 ก็ได้ครับ
เอาง่ายๆเลยว่าทำอย่างไรจะให้ประชาชนไม่โดนหลอกเพราะว่าบางคนบอกว่าถ้าจะไม่ถูกมิจฉาชีพหลอกนะถ้าคุณไม่โลภคุณไม่เข้าไปสแกนรับส่วนลดคุณไม่ถูกหลอกแต่ตอนนี้เนี่ยเขาจะมาช่วยลดค่าใช้จ่ายคนก็อยากจะลดค่าใช้จ่ายอะแล้วทำยังไงจะไม่โดนหลอกคะ
ขอให้คิดอันดับแรกก่อนว่า เขามาหลอกเราแน่นอนนะครับคิดอันแรกก่อนนะครับอันดับที่2คือถ้าหากว่าเขาจะช่วยลดค่าไฟจริงๆเนี่ย ให้พึงพิจารณาว่าเขาจะทำอย่างไรนะครับถ้าเขาหลอกให้กดนู่นกดนี่เนี่ยมันจะลดค่าไฟได้เหรอนะต้องพิจารณาด้วยนะครับสมมติว่ามีการให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านสิ่งที่เขาบอกว่ามา add ไลน์กับผมก่อนนะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเขาขอเบอร์ไลน์คุณไม่ใช่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแน่นอนอย่าง Line Official ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็มี Line Official เนี่ยเราเป็นแค่ส่งข้อมูลให้ท่านให้ทราบถึงการ บริการของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ฟังกันชัดๆเลยนะคะว่ากลโกงมีหลายรูปแบบนะคะแต่ที่สำคัญคือว่าอย่าไปหลงเชื่ออย่าไปโหลดแอปพลิเคชันนะคะหรือว่าอย่าไป add ไลน์เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย เงินคุณอาจจะดูดออกจากบัญชีได้ง่ายๆเลยนะคะแทนที่จะได้ประหยัดไฟ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับมีเว็บไซต์ชื่อว่า www.pea.co.th เท่านั้นมีอยู่เว็บไซต์เดียวจะเป็น th ขีดอย่างอื่นและ .cc ไม่ใช่ปลอมแน่นอน
ปลอม ฟังกันชัดๆนะคะจากผู้บริหารของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาค่ะ สนับสนุนรายการโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน
สินเชื่อธนาคารออมสินเชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคมเพื่อคนไทยทุกคน
บริษัท UAC Global จำกัดมหาชนก้าวต่อไปอย่างยั่งยืน ท่านผู้ชมคะ Smart Energy พาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดภูเก็ตค่ะดิฉันยืนอยู่ที่สี่แยกธนาคารชาร์เตอร์จุดที่ถนนพังงานะคะตัดกับถนนภูเก็ตค่ะในย่านนี้นะคะเป็นสถาปัตยกรรมชิโนโปรตุกีสนะคะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปกันค่ะเรียกว่าใครมาภูเก็ตต้องมาถ่ายรูปในโซนนี้กันด้วยนะคะท่านผู้ชมสังเกตไหมคะว่าถนนนั้นโล่งมากเลยนะคะโล่งมากสวยงามไม่มีสายไฟฟ้าไม่มีสายสื่อสารนะคะให้เกะกะสายตาเลยค่ะซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขาร่วมกับจังหวัดภูเก็ตและเทศบาลนครภูเก็ตค่ะนำสายไฟฟ้าลงใต้ดินค่ะและล่าสุดนี้นะคะจังหวัดภูเก็ตได้นำสายไฟลงใต้ดินไปแล้วเนี่ยเกือบ8 กิโลเมตรค่ะทำให้เห็นถนนโล่งๆแบบนี้เลยค่ะ ท่านผู้ชมคะดิฉันมาเดินเล่นในย่านสี่แยกธนาคารชาร์เตอร์นะคะมาเจอกับผู้บริหารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสายฟ้าครับ
เดินเล่นที่ภูเก็ตนี่สบายตาเลยนะคะสายไฟไปไหนหมด
ลงใต้ดินแล้วครับ
ลงใต้ดินไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ ครับผม
แล้วที่ภูเก็ตนี้ลงไปมากน้อยแค่ไหนคะ
ที่ภูเก็ตเนี่ยนะครับลงไปแล้วประมาณ8 กิโลเมตรนะครับ
ที่ไหนบ้างคะ
ที่ข้างหลังคุณสายฟ้าก็คือถนนพังงา
ค่ะ
ครับแล้วก็ทางฝั่งโน้นถนนภูเก็ตครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือชายหาดป่าตองครับ
เวลาที่การไฟฟ้าจะเอาสายไฟลงใต้ดินโซนไหนบ้างเนี่ยพิจารณาจากอะไรบ้างคะ
ครับ ครับ คนที่พิจารณาความเหมาะสมเนี่ยจริงๆแล้ว ทางเทศบาลนครภูเก็ตก็เป็นคนพิจารณาความเหมาะสมในการที่จะนำสายไฟฟ้าลงดินบริเวณไหนบ้างครับ
แสดงว่าเจ้าของพื้นที่เนี่ยต้องมีใจที่อยากทำก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็มาปรึกษาการไฟฟ้า
ใช่ครับ
เอาแล้วเวลาทำเนี่ยลงเงินกันยังไงล่ะคะ
ในส่วนของเทศบาลเนี่ยนะครับลงทุนในส่วนของงานด้านโยธา ส่วนไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นการร้อยสายไฟฟ้าครับ
ต้องเป็นความร่วมมือกันระหว่างพื้นที่นะคะกับการไฟฟ้าแล้วแผนในอนาคตที่ภูเก็ตเนี่ยจะทำมากน้อยแค่ไหนคะ
ส่วน ในอนาคตเนี่ยที่ทางเทศบาลนครภูเก็ตมีแผนงานเนี่ยก็อยู่ใน7เส้นทางหลักของจังหวัดภูเก็ตนะครับก็มีถนนเทพกษัตรีถนนภูเก็ต
ค่ะ
ถนนตะกั่วป่าช่วงกลางวันเนี่ยเราไม่สามารถดำเนินการปฏิบัติงานบนพื้นผิวจราจรได้จะเห็นว่ามีรถสัญจรตลอดเวลาแต่พอกลางคืนนี่เราสามารถที่จะปิดถนนปฏิบัติงานแต่พอรุ่งเช้าเนี่ยจะต้องคืนสภาพพื้นที่ให้กับการจราจรต่อครับ
ท่านผู้ชมสังเกตจุดที่เรายืนเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเวลาที่ติดรถติดไฟแดงนะคะก็จะมีคนมาถ่ายรูปตรงกลางถนนเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามาที่ภูเก็ตนะคะมาที่สี่แยกธนาคารชาร์เตอร์เนี่ยขับรถต้องดูคนด้วยนะคะหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วเวลาเอาสายไฟลงใต้ดินเนี่ยมิเตอร์ที่เคยอยู่หน้าบ้านบนเสาไฟฟ้าหรือว่าหม้อแปลงใหญ่ๆเนี่ย
บนเสา อยู่บนเสาใช่ครับ ครับ
ไปอยู่ตรงไหน
มิเตอร์เนี่ยพอไม่มีเสาก็ต้องไปแปะไว้กับ บ้านของพี่น้องประชาชน
อ๋อค่ะ
ส่วนหม้อแปลงเนี่ยเนื่องจากเราทำเคเบิลใต้ดินเฉพาะเส้นทางหลักฉะนั้นพวกที่เป็นซอยเล็กๆเนี่ย ก็จะเป็นสถานที่ที่ติดตั้งหม้อแปลง
อย่างที่สี่แยกธนาคารชาร์เตอร์เนี้ย หม้อแปลงอยู่ไหน
จะอยู่บริเวณนู้นนะครับข้างหลังหลบมุมครับ
ไกลๆหน่อย เพื่อความสวยงามตรงนี้
เพื่อความสวยงามของเส้นทางหลัก
ค่ะเป้าหมายหลักที่การไฟฟ้ามาเอาสายไฟลงใต้ดินเนี่ยร่วมกับ จังหวัดนี่คืออะไรคะ
เราต้องการความมั่นคงของระบบการจ่ายไฟฟ้าเพราะว่าการนำสายลงใต้ดินเนี่ย จะลดโอกาสไฟดับ อีกอย่างหนึ่งก็คือทัศนียภาพของบ้านเมืองที่สวยงาม
หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วถ้าเอาสายไฟลงใต้ดินเนี่ยมันได้ความมั่นคงด้านไฟฟ้ายังไงคะ
คือสภาพปกติถ้าสายไฟฟ้าอยู่เหนือดินก่อนนะครับโอกาสไฟดับเนี่ยต้นไม้บ้าง
ค่ะอยู่
ฟ้าผ่าบ้างรถชนเสาไฟฟ้าบ้างนะครับแต่พอเราเอาลงใต้ดินเนี่ย ไฟเหล่านี้ก็จะไม่มี
ท่านผู้ชมคะเราได้เห็นความสำคัญของการนำสายไฟฟ้าลงใต้ดินแล้วนะคะแต่ต้องย้ำนะคะว่าโครงการนี้จะเกิดขึ้นได้เนี่ยก็ต่อเมื่อทางท้องถิ่นท้องที่เนี่ยเห็นความสำคัญนะคะแล้วก็จับมือร่วมกันทำกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนั่นเองนะคะและวันนี้เราได้พามาชมความสวยงามของจังหวัดภูเก็ตนะคะที่ปลอดเสาไฟฟ้าปลอดสายไฟฟ้านะคะเพราะนำลงใต้ดินไปแล้วเกือบ8
ใช่ครับ
กิโลเมตรนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยที่ให้ความรู้กันนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ สนับสนุนรายการโดยงานอาเซียน Sustainable Energy Week 2023 ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ SPCG ผู้บุกเบิกธุรกิจพลังงานแสงอาทิตย์รายแรกในอาเซียน โยคะนมัสเต สอนโยคะตามตำราโยคะดั้งเดิม ท่านผู้ชมคะในยุคที่ค่าไฟแพงแบบนี้นะคะหลายๆคนต้องการติดตั้ง solar rooftop นะคะเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าใช้ตอนกลางวันเรียกว่ากลางวันเนี่ยใช้ไฟกันฟรีๆไปเลยนะคะเพื่อลดค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ แต่ว่าหลายๆคนบอกว่าไม่อยากจะควักเงินเป็นแสนไปลงทุนติดตั้ง solar rooftop ล่าสุดนี้ค่ะธนาคารออมสินเขาออกสินเชื่อพลังงานทดแทนค่ะกู้กันไปยาวๆเลยนะคะสอบถามเพิ่มเติมจากรองผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะคะรองนพวรรณค่ะสวัสดีค่ะ รองนพวรรณคะที่มาของสินเชื่อพลังงานทดแทนเนี่ยคืออะไรคะ
ธนาคารเนี่ยตระหนักและให้ความสำคัญกับปัญหาภาวะโลกร้อนค่ะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยปัญหานี้ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ส่งผลกระทบทั้งมนุษย์ แล้วก็ระบบนิเวศของเรานะคะ ปัญหานี้เป็นปัญหาสำคัญระดับโลกนะคะ ซึ่งทุกหน่วยงานเนี่ยต้องให้ความร่วมมือช่วยกันแก้ไขผลักดัน ให้มีการใช้พลังงานหมุนเวียน ธนาคารของเราเนี่ยก็เลยมีการออกสินเชื่อนะคะ เพื่อจะสนับสนุนให้ลูกค้าของเราเนี่ยได้ใช้พลังงานทดแทนนะคะ ใช้พลังงานอย่างประหยัดนะคะ แล้วก็ใช้พลังงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ
ค่ะ
เราให้สินเชื่อทั้งกลุ่มลูกค้าที่เป็นประชาชนทั่วไป และกลุ่มลูกค้าธุรกิจเลยค่ะ
ค่ะพลังงานทดแทนประเภทไหนบ้างคะที่กู้ได้
สินเชื่อพลังงานทดแทนของธนาคารออมสินนะคะ เรามีด้วยกัน 2 ประเภทด้วยกันนะคะ อันที่ 1 ค่ะ สินเชื่อ GSB Go Green อันนี้ให้กู้กับประชาชนทั่วไปนะคะสำหรับประเภทที่ 2 นะคะ คือสินเชื่อ GSB for BCG Economy ให้กู้กับประชาชนที่ทำธุรกิจ
ก็คือได้ทั้งบุคคลทั่วไป หรือว่าจะรูปแบบของบริษัทนิติบุคคลก็ได้
ใช่ค่ะ
ตอนนี้บุคคลทั่วไปเนี่ยอะไรบ้างที่จะขอกู้ได้ อย่างเช่นบางคนบอกจะติดตั้ง solar rooftop อะไรบ้างที่กู้ได้คะ
สินเชื่อ GSB Go Green นะคะให้กู้กับลูกค้าที่ประสงค์จะซื้ออุปกรณ์นะคะหรือติดตั้งอุปกรณ์ Solar Rooftop EV Charger สำหรับรถไฟฟ้านะคะหรือจะซื้อรถไฟฟ้าก็ได้
ค่ะ หมายถึงซื้อรถทั้งคันก็สามารถกู้ได้
ได้ค่ะ รถไฮบริดก็ได้นะคะ หรือว่าจะซื้อรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าก็ได้ หรือว่าต้องการซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน อย่างเช่น ซื้อแอร์ทีวีตู้เย็นที่เป็นเบอร์ 5 ก็ได้ค่ะ
เรียกว่าสินค้าที่เป็นด้านพลังงานทดแทน หรือว่าการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ อย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเบอร์ 5 ก็สามารถกู้ได้ด้วย อันนี้คือส่วนของ Go Green เอ๊ะแล้ว Go Green ที่ประชาชนทั่วไปเข้ามากู้ได้เนี่ยอัตราดอกเบี้ยเป็นยังไง ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันไหม
เราแบ่งเป็น 2 ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทแรกไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะคะ เป็น clean loan เนี่ย อัตราดอกเบี้ยตอนนี้นะคะ 3 เดือนแรกเนี่ยเราให้อยู่ที่ร้อยละ 7.99 ผ่อนชำระเนี่ยเพียงแสนละ 799 เท่านั้น ต่อเดือนนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นเดือนที่ 4 ถึงเดือนที่ 12 เนี่ยอัตราดอกเบี้ยก็จะลอยตัวตาม M ไปนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ร้อยละ 8.244 นะคะ ผ่อนชำระที่แสนละ 899 บาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ทีนี้อีกประเภทหนึ่งคือที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ทรัพย์อะไรบ้างที่ค้ำประกันได้นะคะ ก็จะมีบ้านพร้อมที่ดินคอนโดมิเนียมที่ดินเปล่านะคะ
ค่ะ
ประเภทนี้เนี่ยเราให้กู้สูงสุดได้ถึง 30 ปี แล้วกู้สูงสุดได้ถึง 5 ล้านบาท
ถ้ามีหลักทรัพย์ค้ำประกันเนี่ยดอกเบี้ยจะถูกกว่าไหมคะ
ดอกเบี้ยถูกกว่าค่ะ คือตอนนี้นะคะ 3 เดือนแรก ดอกเบี้ยเพียงร้อยละ 1.99 เท่านั้น ผ่อนชำระเท่ากับแสนละ 199 บาท
3 เดือนแรกนี่ดอกเบี้ยต่ำพิเศษเลย และเดือนที่ 4 ล่ะคะ
เดือนที่ 4 ถึงเดือนที่ 12 นะคะ อัตราดอกเบี้ยมันลอยตัวตาม M ตอนนี้อยู่ที่ร้อยละ 4.244 ค่ะ
กู้ได้ยาวแค่ไหน
กู้ได้ยาวนานถึง 30 ปีนะคะ
ถ้ามีหลักทรัพย์ค้ำประกันนี่คือกู้ได้ถึง 30 ปี นั่นคือส่วนประชาชนทั่วไปบุคคลธรรมดานะคะ ถ้าเป็นนิติบุคคลล่ะคะ
เรามีสินเชื่อที่ชื่อว่า GSB for BCG Economy นะคะ
ค่ะ
สินเชื่อตัวนี้ก็เป็นตอบโจทย์สินเชื่อพลังงานทดแทน เราจะให้กู้ได้สำหรับไปซื้อสินทรัพย์ถาวรนะคะ เป็นเงินทุนหมุนเวียนก็ได้ หรือลงทุนในพลังงานทดแทน ก๊าซชีวภาพ ก๊าซชีวมวลก็ได้
อย่างโรงไฟฟ้าชุมชนนี่กู้ได้ไหมคะ
กู้ได้ค่ะ สำหรับอัตราดอกเบี้ยนะคะ ถ้าเป็นกู้ระยะสั้นเป็นวงเงินหมุนเวียนเนี่ย อัตราดอกเบี้ยตอนนี้นะคะ อยู่ที่ MOR ลบ 1.5 คือร้อยละ 4.995 นะคะ แต่ถ้าเป็นระยะยาวเราให้กู้สูงสุดได้ 10 ปีนะคะ ดอกเบี้ยตอนนี้เป็น MLR ลบ 1.5 นะคะ อยู่ที่ร้อยละ 5.15 ค่ะ
คือแสดงว่าโครงการนี้เนี่ยตัวสินเชื่อพลังงานทดแทนเนี่ยสามารถที่จะรับรีไฟแนนซ์ได้ด้วย
ได้ค่ะ
ค่ะเรียกว่าขอให้คุณมีความตั้งใจจะใช้พลังงานสะอาดลดภาวะโลกร้อนเนี่ยคุณสามารถกู้ได้เลยนะคะออมสินออกสินเชื่อพลังงานทดแทนมาตรงนี้เนี่ย เป้าหมายคืออะไรคะ
ธนาคารออมสินนะคะอยากเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยจะสนับสนุนผลักดันการแก้ปัญหาภาวะโลกร้อนนะคะมีการใช้พลังงานทดแทนใช้พลังงานอย่างประหยัดแล้วก็จะเป็นส่วนสำคัญที่จะให้ลูกค้าของเราได้ประหยัดค่าใช้จ่าย ในอนาคตด้วยค่ะ
ที่สำคัญนะคะลดภาวะโลกร้อนแล้วก็ประหยัดค่าไฟด้วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้นั่นเองนะคะวันนี้ได้คำตอบชัดๆแล้วขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สินเชื่อ Go Green โปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้ถึง 30 ธันวาคม 2566 นี้ค่ะ ท่านผู้ชมคะสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook Fanpage และทาง YouTube ที่ขึ้นบนหน้าจอนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะรองผู้อำนวยการธนาคารออมสินและดิฉันลาไปพร้อมกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.